สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วรรณก็ทานข้าวที่บ้านอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะในชั่วโมงเร่งรีบแบบนี้วรรณขออนุญาตสั่งฟาสต์ฟู้ดมาทานนะคะ ก็จะมีพวกแบบเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ไก่ทอดนักเก็ตแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะมาเติมความอร่อยให้กับอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบนี้ด้วยซอสตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ชีสซี่ดิป ของ เพียวฟู้ด นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นซอส dip ชีสนั่นเองค่ะ ที่เราทานคู่กับเฟรนช์ฟรายนะแบบจะอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทานกับของทอดแบบนี้ได้ทุกอย่างเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองหาซื้อซอสตัวนี้นะคะ มาลองทานที่บ้านดูนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ หรือไม่ก็ใครไม่อยากออกจากบ้านนะคะ ก็เข้าไปที่แฟนเพจของเขาได้ เดี๋ยววรรณจะแปะลิงก์แฟนเพจไว้ให้ค่ะ